ตั้งแต่ได้เสื้อพี่ป๋าบอลมานัททิวก็แทบจะซักใส่ทุกวันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนที่เรากำลังแอบถ่ายนัททิวนะคะ หันมามีความตกใจนิดนึงค่ะ ปกติไม่เคยซักเองเลยนะคะ มีแต่ซักเครื่อง แต่พอได้เสื้อป๋าบอลมานัททิวลงทุนจัดซักเองเลยค่ะ นางบอกว่าเสื้อสวยอยากใส่ทุกวันเลย ซักเองไม่พอตากเองด้วย พอตากเสร็จแล้วก็ยังไปจัดทรงอีกอ่ะทุกคน อ้าวอ้าวตากเสร็จแล้วทำไมไม่เข้าบ้านล่ะนัททิว
กลัวเสื้อมันหาย
ฮะ ตากเสื้ออยู่ข้างบ้านตัวเดียวกลัวเสื้อหาย สงสัยจะดูข่าวเสื้อดอนผีบินมากไปหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะนัททิวก็นั่งเฝ้าไม่ห่างเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดปลาทูเพื่อจะกินข้าวเช้า เดี๋ยวมาลองเรียกนัททิวกินกันค่ะ
นัททิวกินข้าวไหม ไม่กิน
โอ้โห นั่งเฝ้าเสื้อถึงขนาดไม่ยอมกินข้าวเลยอะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะนัททิวเป็นคนกินง่าย เดี๋ยวเราจัดการขยำให้กินเอง แกะปลาทูแล้วราดน้ำพริกไปสามช้อนเลย บอกเลยว่านัททิวเป็นคนที่กินง่าย แบบนี้นัททิวชอบมาก จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปให้นัททิวกินกันเลยจ้า
นัททิวนัททิวอ่ะกินข้าวก่อน
เนี่ยดูหน้านัททิวสิคะ บอกแล้วว่านัททิวชอบ ไม่เชื่อลองฟังจากปากนัททิว
โหแม่ของโปรดหนูเลย
คลุกเคล้าเสร็จแล้วนัททิวก็กินเลยค่ะ อืมนัททิวกินน่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อย ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเสื้อของนัททิวกันว่าแห้งหรือยัง โอ้โหนัททิวยังนั่งเฝ้าอยู่เลยอ่ะทุกคน เสื้อแห้งแล้วมั้งนัททิวไปดูเสื้อก่อน ตอนนี้เสื้อก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งแล้วนัททิวก็เก็บเลยค่ะ แต่คิดว่าถ้านัททิวจะซักขนาดเนี้ยเดี๋ยวแม่จะจัดให้อีกสักสองตัวเอาไหม
เอาครับแม่
เย้ยโหทุกคนจัดให้ดีไหมคะ หรือว่าทุกคนว่าไง คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ ส่วนตอนนี้นัททิวก็ใส่ซ้อนไปเลยค่ะ โอ้ยอากาศร้อนจะตายทำไมใส่สองชั้นละเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะครับทุกคน